ถ้าหากหัวใจไม่คิดยอมแพ้ให้ความผิดพลั้ง ถึงแม้เธอจะเคยหลงทาง ก็ยังมีทางแก้ไข
การขับเคลื่อนโครงการ To be Number One กศน.อำเภอป่าบอน ภายใต้การบริหารงานของนางสาวทัศนา คำปัตตา ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอป่าบอน โครงการ To be Number One กศน.อำเภอป่าบอน เกิดจากการเล็งเห็นสภาพปัญหาของยาเสพติดที่มีการแพร่ระบาดอยู่ในกลุ่มเด็กและเยาวชน ทั้งในสถานศึกษาและชุมชนกศน.อำเภอป่าบอนจึงได้น้อมนำโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี องค์ประธานโครงการ To be Number One ที่ทรงต้องการให้เยาวชนมีภูมิคุ้มกันทางจิตใจที่เข้มแข็งห่างไกลยาเสพติดตามคำขวัญของโครงการที่ว่าเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดและต้องการให้นักศึกษากศน.อำเภอป่าบอนเป็นเยาวชนที่มีคุณค่ามีภูมิคุ้มกันทางจิตใจที่เข้มแข็งเก่งดีและมีความสุขกศน.อำเภอป่าบอนมีการบูรณาการแผนของชมรม To be Number One ที่สอดคล้องกับแผนงานของสถานศึกษาสำนักงานกศน.จังหวัดพัทลุงโดยได้ดำเนินงานตามโครงการภายใต้กิจกรรมโครงการที่หลากหลายส่งเสริมเวลาว่างของนักศึกษาให้เป็นประโยชน์เพื่อเป็นการพัฒนาสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่แข็งแรงมีทักษะชีวิตที่ดีปลอดจากยาเสพติดและอบายมุขดังนี้ยุทธศาสตร์ที่หนึ่งการปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดกศน.อำเภอป่าบอนได้ดำเนินการจัดตั้งชมรม To be Number One โดยมีครูและนักศึกษาเป็นแกนนำในการจัดกิจกรรมต่างๆมีกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่มีความหลากหลายเช่นมีตัวแทนชมรมเข้าร่วมกับภาคีเครือข่ายสกายสีม่วงค่ายทักษะชีวิตพิชิตเอดส์ณโรงแรมรำปำรีสอร์ทอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง ยุทธศาสตร์ที่สอง การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจแก่เยาวชน โดยมุ่งเน้นการจัดกิจกรรมประกอบด้วย โครงการอบรมนักศึกษากศน.อำเภอป่าบอนห่างไกลยาเสพติดผ่านระบบออนไลน์ โดยการใช้ Google Meet เพื่อการอบรมตามมาตรการการแพร่เชื้อระบาดโรคโควิด สิบเก้า โดยให้นักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมที่กศน.ตำบลทั้งห้าตำบลของอำเภอป่าบอนโครงการส่งเสริมอุดมการณ์ความรักชาติและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อให้นักศึกษาเห็นความสำคัญของสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ณศาลาประชาคมอำเภอป่าบอน โครงการอบรมอาสายุวกาชาด หลักสูตรพื้นฐานยุวกาชาด เพื่อเป็นการเผยแพร่ภารกิจของสภากาชาดไทยในด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดี ตลอดจนพัฒนาตนเองทั้งร่างกาย จิตใจ และธำรงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของชาติ ณ ศาลาประชาคมอำเภอป่าบอน โครงการประกวดโครงงานนักศึกษากศน.อำเภอป่าบอน เพื่อให้นักศึกษาได้ฝึกความกล้าในการแสดงออก และกล้าคิด นำเสนอผลงานของตนเอง ณ ศาลาประชาคมอำเภอป่าบอน โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมของนักศึกษากศน.อำเภอป่าบอน เพื่อปลูกฝังให้นักศึกษามีความรู้ ความเข้าใจ มีทักษะในการดำเนินชีวิต ด้านคุณธรรม จริยธรรม โครงการประกวดการแข่งขันขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ ตามการขยายผลโครงการจิตอาสาของสำนักงานกศน.ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่งผลให้ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ของนักศึกษากลุ่มเป้าหมายพิเศษ ยุทธศาสตร์ที่สาม การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ร่วมกับภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง กิจกรรมวันสิ่งแวดล้อมโลก เพื่อร่วมพลังฟื้นฟูกอบกู้ทะเลสาบสงขลา เป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมที่ดีให้แก่ชุมชน ณ น้ำตกโตนสะตอ ตำบลหนองธง อำเภอป่าบอน จังหวัดพัทลุง เพื่อเป็นการพัฒนาชมรม To be Number One ให้มีความเข้มแข็ง กศน.อำเภอป่าบอน ร่วมกับสำนักงานกศน.จังหวัดพัทลุง ส่งเสริมให้บุคลากรและคณะกรรมการที่ปรึกษาชมรมเข้าร่วมกิจกรรม ประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ตามโครงการต่างๆ โดยพระบารมีและพระกรุณาธิคุณ เป็นศูนย์รวมจิตใจของ To be Number One ทั่วประเทศ โครงการ To be Number One ยังคงก้าวและพัฒนาต่อไปอย่างต่อเนื่อง เพื่อเยาวชนไทยห่างไกลยาเสพติด และเติบโตเป็นทรัพยากรที่เก่งดีมีคุณภาพของสังคมไทย ชมรม To be Number One กศน.อำเภอป่าบอน รู้สึกสำนึกในพระกรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ไม่มีใครไม่เคยพลาดไป ที่วัดกันคือใครกล้ากลับตัวใหม่